สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกรดเกมมิ่งอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในคลิปอาวุธใน Resident Evil Village เทียบกับของจริง part ที่ 2 นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู part แรกนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับใน playlist หรือว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ดูนะไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ต่อกันขนาดนั้นนะครับ แต่ผมจะบอกนิดนึงว่า part แรกนะครับจะเป็นอาวุธปืนสั้นนะครับผมส่วน part นี้จะเป็นอาวุธที่เหลือนะครับ ก็ ถ้าใครอยากรู้อาวุธเกี่ยวกับปืนสั้น แล้วก็พวกอาวุธระยะประชิดนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูภาคแรกได้นะครับสำหรับคนที่ดูแล้วนะครับ เราไปดู part ต่อไปกันเลยนะครับ ใน part นี้นะครับผมจะพูดถึงปืนยาวและระเบิดนะครับ ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของอาวุธที่ปรากฏในเกมภาคนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ชื่อในเกม M1897 ผู้ใช้คือ Ethan Winters ของจริงคือ Winchester M1897 Trench Gun ขนาดความจุ 5+1 ขนาดกระสุน 12 เกจ 16 เกจ ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนของยี่ห้อ Winchester โมเดล 1897 ผลิตโดยบริษัท Winchester บริษัทสัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นปืนที่มีความเก่าแก่มากนะครับ เพราะผลิตตั้งแต่ปี 1897 นะครับ ปืนกระบอกนี้จัดเป็นลูกซองชนิด pump action shotgun หรือว่าลูกซองที่ reload ด้วยการชักกระสุนด้านล่างนะครับผม ปืนกระบอกนี้เนี่ยถูกนำไปใช้ในกองทัพสหรัฐนะครับในอดีตและผ่านการใช้งานมาหลายสมรภูมิใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับสงคราม Spanish American นะครับไปจนถึงสงครามโลกครั้งที่1นะครับสงครามโลกครั้งที่2สงครามเกาหลีหรือแม้กระทั่งสงครามเวียดนาม ปืนกระบอกนี้นะครับยังถูกใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่ามันจะเลิกผลิตไปแล้วก็ตามนะครับ ปีที่ผลิตของปืนกระบอกนี้นะครับ นั่นก็คือปี 1897 ตามชื่อนะครับ จนถึงปี 1957 คาดการณ์ว่าถูกผลิตออกมาประมาณ 1,24,000 กระบอกนะครับ เป็นปืนอีกกระบอกนะครับที่ถูกใช้งานมาอย่างยาวนาน และมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับผมปืนกระบอกนี้เนี่ยจัดเป็นปืนลูกซองแบบโบราณนะครับ นั่นก็คือถ้าทุกคนดูดีๆนะครับ จะยังเห็นนกสับอยู่ด้านบนของปืนกระบอกนี้อยู่นะครับ ซึ่งลูกซองสมัยนี้เนี่ยจะไม่มีนกสับแล้วนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า hammerless นะครับผม โดยฟังก์ชันการทำงานนี้นะครับ ถือเป็นมาตรฐานของปืนลูกซองมาจนถึงปัจจุบันเช่นกัน โดยปืนกระบอกนี้นะครับถูกขนานนามว่า trench gun เพราะว่าในสงครามโลกครั้งที่1นะครับมันถูกใช้ในสนามเพลาะเป็นหลักนะครับ ซึ่งสนามเพลาะภาษาอังกฤษก็คือ trench นั่นเอง และเนื่องจากปืนลูกซองนะครับมีพลังในการต่อสู้ระยะประชิดสูง และนั่นทำให้มันถูกนำไปใช้ในสนามเพลาะในสงครามโลกครั้งที่1เป็นอย่างมากจนได้รับการขนานนามว่า trench gun นั่นเองโดย M1897 ในเกมนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูในเกมนะครับ จะมีการลงสลักลวดลายไว้อย่างสวยงามนะครับ ถ้าเป็นรุ่นในเกมเนี่ย จัดเป็นรุ่นที่เหมาะกับการสะสมมากกว่าการเอามาใช้ต่อสู้จริงนะครับ เพราะว่า มันสวยขนาดนี้แล้วเนี่ย มันเหมาะกับการประดับตกแต่งมากกว่านะครับ กระบอกถัดมา ชื่อในเกม W870 TAC หรือ TAC ผู้ใช้คือ Ethan Winters ของจริงคือ Remington Model 870 Tactical ขนาดกระสุน 12 เกจ 16 เกจ 20 เกจ และ 28 เกจ ขนาดความจุ 3-8 ขึ้นอยู่กับการปรับแต่ง โดยปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนของยี่ห้อ Remington รุ่น 870 เป็นปืนของบริษัท Remington ของประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1950 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังผลิตอยู่นะครับผม คาดการณ์ว่าถูกผลิตขึ้นมาประมาณ 11 ล้านกระบอกแล้วนะครับผม โอ้โห จะเห็นได้ว่ามันเยอะมากเลยนะครับ โดยปืนกระบอกนี้นะครับ สร้างชื่อให้ตัวเองในหลายสมรภูมิมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิเลบานอนนะครับ สงครามเวียดนาม สงครามอิรักนะครับ หรือแม้กระทั่งถูกใช้งานในสถานการณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับ จัดเป็นปืนที่มีชื่อเสียงมากและมีความน่าเชื่อถือสูงมากในหมวดปืนลูกซองด้วยกันเองนะครับผม และคาดว่าปืนกระบอกนี้นั้นก็ยังจะถูกใช้งานต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะมันได้ถูกพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในหลายสถานการณ์และหลายสิบปีนั่นเอง โดยปืนรุ่นนี้นะครับ จะมีตั้งแต่รุ่นธรรมดาไปจนถึงรุ่น Tactical นะครับ ส่วนในเกม Resident Evil Village นะครับ จะเป็นรุ่นแบบ Tactical นะครับ โดยสามารถเพิ่มสต็อกพานท้ายนะครับ แล้วก็ตัวกริปเพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ได้อีกด้วยนะครับผม กระบอกถัดมา ชื่อในเกม SYG-12 ผู้ใช้คือ Ethan Winters ของจริงคือ ไซก้า12 ขนาดกระสุน 12 เกจและ 20 เกจ ขนาดความจุ 5 นัด 8 นัด 10 นัด ไปจนถึง 30 นัด ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้ ไซกา12 นะครับ เป็นปืนลูกซองแบบ semi-automatic หรือกึ่งอัตโนมัตินะครับ เป็นปืนที่ผลิตโดยบริษัทสัญชาติรัสเซียนะครับ ได้รับการออกแบบตาม pattern ของปืนไรเฟิลตระกูลซีรีส์คาลาชนิคอฟนะครับ ดีไซเนอร์ก็เป็นคนเดียวกันกับปืนตระกูลคาลาชนิคอฟนั่นก็คือมิคาเอล คาลาชนิคอฟนะครับ ผลิตตั้งแต่ปี 1997 จนถึงปัจจุบันนะครับ ปืนซีรีส์นี้นะครับ เป็นปืนตระกูลเดียวกับปืนตระกูล AK ที่เป็น Assault Rifle นะครับ และมีชื่อเสียงในเรื่องความทนทานสูงมากนะครับ ไม่ต่างจากปืนไรเฟิลในตระกูลเดียวกันเลยแม้แต่น้อย ต่างกันตรงที่ปืนตระกูลไซกา 12 นั้นเป็นปืนลูกซองแบบกึ่งอัตโนมัติที่สามารถลั่นไกรัวๆเพื่อส่งลูกกระสุนออกไปตามจำนวนครั้งที่ลั่นไกนะครับผม เป็นปืนที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาหลายสมรภูมิแล้ว และปัจจุบันก็ยังมีการประจำการอยู่นะครับผม ถือเป็นปืนอีกหนึ่งตระกูลที่มีความเชื่อถือสูงมาก และถูกใช้อย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ กระบอกถัดมา ชื่อในเกม Thor's Hammer ผู้ใช้คือหน่วยทหาร BSAA ขนาดกระสุน 12 เกจ ขนาดความจุ 10 นัด 12 นัด ขึ้นอยู่กับขนาดแมกกาซีน ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนที่ของจริงเนี่ยไม่มีปืนลูกซองของจริงที่ใช้อ้างอิงมานะครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยถูกออกแบบโดยมีต้นแบบมาจากปืนอัดลมของบริษัทโตเกียวมารุอิที่ชื่อ SGR12 นะครับ และต้นแบบของ SGR12 เนี่ยก็คือคาดกันว่านะครับมีที่มาอยู่ 2 แหล่ง นั่นก็คือ 1 ไซกะ 12 นะครับ ซึ่งที่ผมได้พูดไปแล้วเมื่อรุ่นที่แล้วนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Origin 12 นะครับ ซึ่งเป็นปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติ สัญชาติอเมริกัน ซึ่งจะต่างจากไซกะที่เป็นสัญชาติรัสเซียนะครับผม ในเกมเนี่ยครับปืนกระบอกนี้ปรากฏครั้งแรกใน Resident Evil ภาค 7 นะครับ และภาคนี้ก็ถูกใช้โดยหน่วย BSAA ด้วยเช่นกัน กระบอกถัดมา Over and Under Shotgun ผู้ใช้คือชาวบ้านนะครับผมมีอยู่ 2 คนที่ใช้นะครับ ของจริงคือ Double Barrel Shotgun แบบ Over and Under นะครับ ขนาดกระสุน 12 เกจความจุ 2 นัดนะครับ ปืนลูกซองชนิดนี้นะครับ เป็นหนึ่งในปืนลูกซองประเภท Double Barrel Shotgun หรือว่าปืนที่ภาษาไทยรู้จักกันในชื่อลูกซองแฝดนั่นเอง เป็นหนึ่งในปืนลูกซองแบบดั้งเดิมที่เก่าแก่มาก ซึ่งเริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1850 จนถึงปัจจุบัน โดยปืนชนิดนี้นั้นมีอีกชื่อหนึ่งว่าโค้ชกันนะครับ โดยปืนลูกซองแฝดนั้นจะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ ประเภทที่ลำกล้อง 2 ลำกล้องนั้นอยู่ข้างกัน และอีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่ลำกล้อง 2 ลำกล้องนั้นอยู่ด้านบนกับด้านล่างนั่นเอง ซึ่งในเกม Resident Evil Village ที่ชาวบ้านใช้นะครับ จะเป็นแบบที่ 2 ซึ่งก็คือแบบที่ลำกล้องนะครับอยู่ด้านบนและด้านล่าง ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งว่า Over and Under Shotgun นั่นเอง โดยปืนลูกซองชนิดนี้นั้น หลังจากยิงออกไปจนหมดแล้วจะต้องบรรจุกระสุนโดยการหักลำกล้องเพื่อใส่กระสุนนัดใหม่ลงไปนะครับ เป็นหนึ่งในปืนลูกซองที่โบราณที่สุดและยังมีการใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ กระบอกถัดมาชื่อในเกม Dragoon ผู้ใช้คือคริส เรดเฟล อีธาน วินเทอร์ และหน่วยฮาววูฟ ของจริงคือ AKM ขนาดกระสุน 7.62 มิลลิเมตร ความจุกระสุนหลากหลายตั้งแต่ 10 จนถึง 100 นัด โดยปืนตระกูล AKM นะครับ เป็นหนึ่งในปืนของซีรีส์คาลาชนิคอฟหรือปืนที่ถูกออกแบบโดยมิคาเอล คาลาชนิคอฟซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดปืนตระกูล AK-47 นั่นเอง โดยปืนตระกูล AK-47 นะครับ ถูกผลิตในประมาณปี 1940 ส่วน AKM นั้นมาจากคำว่า Automatic Kalashnikov Modernized นะครับ ก็คือเป็นปืนตระกูล AK ที่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้นนั่นเอง โดยปืนตระกูล AKM นั้นเริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1959 เป็นต้นมา โดยรูปแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือจะใช้วัสดุเป็นไม้และเหล็กตามแบบ AK-47 เปียบ แต่ก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับผม โดยปืนตระกูลนี้นั้นใช้กระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรนะครับ มีความเร็วในการลั่นกระสุนอยู่ที่ 600 นัดต่อนาที ปืนตระกูลนี้นั้นยังคงจุดเด่นของปืนรุ่นพี่ของมันอย่างเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะเป็นความทนทานในการใช้งาน ความรุนแรงในการยิงนะครับ ไปจนถึงอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ปืนตระกูลนี้นั้นไม่ล้าสมัยแม้แต่น้อยและยังใช้งานได้มาจนถึงปัจจุบันนะครับผม โดยรูปแบบที่ใช้ในเกมนะครับ เป็นรูปแบบที่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น และมาพร้อมอุปกรณ์แต่งต่างๆอีกมากมาย ซึ่งตัว AK นั้นมันก็เป็นปืนที่เหมาะกับการต่อสู้ในทุกสถานการณ์อยู่แล้วอีกด้วย กระบอกถัดมาชื่อในเกม WCX ผู้ใช้คือ Ethan Winters ของจริงคือ Sig Sauer MCX Virtus ขนาดกระสุน 5.56 มิลลิเมตร นาโต้ ขนาดความจุ หลากหลายแต่เริ่มต้นที่ 30 นัด ความเร็วในการลั่นกระสุน 800 นัดต่อนาที โดยปืนรุ่นนี้นะครับ เป็นปืนย่อยของปืนยี่ห้อ Sig Sauer MCX ซึ่งเป็นปืนที่ถูกผลิตโดยบริษัท SIG หรือ Sig Sauer นั่นเอง มันสามารถเลือกยิงได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติและ Full Auto มีประเทศต้นกำเนิดอยู่ 2 ประเทศนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาและเยอรมนี มันถูกผลิตในปี 2015 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งสังเกตได้ว่าปืนชนิดนี้นั้นมีอายุที่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม โดยปืนรุ่นนี้นั้นได้ถูกนำนวัตกรรมหลาย ๆ อย่างเข้ามาใส่มันอย่างเต็มเปี่ยม จนทำให้มันเป็นปืนที่เหมาะสมต่อการต่อสู้เป็นอย่างมาก ซึ่งในเกมเราก็จะได้เห็นว่าเราสามารถใส่ได้ทั้งกริปกล้องแล้วก็ดอทนะครับผม กระบอกถัดมา ชื่อในเกม PT ผู้ใช้คือหน่วย Hound Wolf ที่ชื่อ Lobo ของจริงคือ PKM ขนาดกระสุน 7.62 มิลลิเมตร ความจุ 100 200 และ 250 นัด ความเร็วในการลั่นกระสุน 650 นัดต่อนาที ปืนรุ่นนี้นะครับ เป็นปืนสัญชาติรัสเซียนะครับ ที่ถูกผลิตตั้งแต่ประมาณปี 1969 เป็นต้นมา โดยมีดีไซเนอร์คือมิคาเอล คาลาชนิคอฟ ผู้ให้กำเนิดปืนตระกูลคาลาชนิคอฟหรือ AK อีกเช่นเดียวกัน โดยปืนชนิดนี้นั้นนะครับ จัดเป็นปืน LMG หรือปืน Light Machine Gun ซึ่งจัดเป็นปืนกลหนักที่ใช้ในการยิงสนับสนุนนะครับ โดยปืนชนิดนี้นั้นปัจจุบันก็ยังมีการผลิตมาใช้งานอยู่นะครับ และคาดว่าจำนวนที่ถูกผลิตขึ้นมานั้นจะมีเกิน 1 ล้านกระบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปืนกระบอกนี้นั้นก็ยังถูกปรับปรุงให้มีความทันสมัยเข้ากับยุคสมัยต่อมาอีกด้วย โดยถ้าเราไปเทียบกับรุ่นที่ผลิตออกมาแรกๆเนี่ย มันก็จะเป็นเหล็กกับไม้เป็นหลักเหมือนปืน AK-47 นะครับ แต่รุ่นหลังๆเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงให้วัสดุนั้นมีความทันสมัยมากขึ้น แต่ก็คงความทนทานในการใช้งานไว้จนถึงปัจจุบัน จัดเป็นปืนอีกหนึ่งประเภทที่มีการใช้งานหลากหลายในหลายหน่วยงานทั่วโลกอีกด้วยนะครับ กระบอกถัดมา ชื่อในเกม F2 Rifle ผู้ใช้คือ Ethan Winters ของจริงคือ FRF2 ขนาดกระสุนที่ใช้ 7.62 มิลลิเมตร นาโต้ ขนาดความจุ 10 นัด ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืน sniper rifle สัญชาติฝรั่งเศส เริ่มต้นผลิตในปี 1984 และถูกใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน ปืนกระบอกนี้นั้นเป็นระบบ Bolt Action หรือปืนที่เป็นลูกเลื่อนคันลังนะครับ ก็คือยิง 1 นัดต้องทำการโหลดกระสุนด้วยมือ แต่ด้วยความที่ปืนกระบอกนี้เป็น sniper rifle ทำให้มันไม่มีปัญหาในการใช้ระบบนี้ ปืนกระบอกนี้นั้นเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจาก FRF1 ซึ่งเป็นปืนจากในตระกูลซีรีส์เดียวกันนะครับ โดยปืนกระบอกนี้นั้นยังประจำการอยู่ในกองทัพฝรั่งเศสในฐานะปืนซุ่มยิงหรือ sniper rifle อีกด้วย มันจัดเป็นปืนอีกหนึ่งกระบอกที่มีความ unique ในตัวมันเองสูงนะครับ กระบอกถัดมา ชื่อในเกม SA110 ผู้ใช้คือหน่วย Hound Wolf ที่ชื่อ Amber Eyes ของจริงคือ M110K1 ขนาดกระสุน 7.62 มิลลิเมตร นาโต้ ความจุ 10 นัด และ 20 นัด ปืนกระบอกนี้นั้นเป็นปืน sniper rifle หรือ Marksman Rifle สัญชาติอเมริกัน ผลิตโดยบริษัท Knight Armament นะครับ ปืนกระบอกนี้นั้นเป็นปืน sniper แบบ semi-auto หรือกึ่งอัตโนมัติ เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐจากโครงการที่กองทัพสหรัฐต้องการหาปืน sniper rifle มาทดแทนปืน sniper rifle รุ่น M24 หลังจากฝ่าฟันกับคู่แข่งอีกหลายกระบอก ในที่สุด M110 ก็ได้เป็นปืนประจำการของกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยปืนกระบอกนี้นั้นถูกดีไซน์ให้มีความนิ่งในการลั่นกระสุนอย่างมาก บวกกับความสามารถในการยิงแบบ semi-auto หรือกึ่งอัตโนมัติ และไม่เพียงแค่นั้น มันยังสามารถติดอุปกรณ์ทุกอย่างที่ sniper rifle สามารถติดได้อีกด้วย จัดเป็นหนึ่งในปืน sniper rifle ที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันที่มีการใช้งานนะครับผม โดยถึงแม้พลังทำลายจะไม่เยอะเนื่องจากมันใช้กระสุน 7.62 แต่เนื่องด้วยระบบการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติทำให้ปืนกระบอกนี้นั้นมีสมดุลและความสามารถในการรบสูงเป็นอย่างมากนะครับ กระบอกถัดมา ชื่อในเกม GM79 ผู้ใช้คือ Ethan Winters ของจริงคือ M79 ขนาดกระสุน 40 มิลลิเมตร ความจุ 1 นัด อาวุธชิ้นนี้นะครับ เป็นอาวุธที่คิดว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกัน โดยชื่อเต็มๆของมันคือ M79 Grenade Launcher นะครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่าเครื่องยิงลูกระเบิดแบบ M79 มันเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดแบบ Break Action หรือยิง 1 นัดแล้วต้องหักลำเพื่อบรรจุใหม่ มันใช้กระสุนขนาด 40 มิลลิเมตร โดยกองทัพสหรัฐนะครับ ได้ใช้อาวุธชนิดนี้มาตั้งแต่สงครามเวียดนาม มันถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 1961 จนถึง 1971 ซึ่งคาดว่ามีการผลิตขึ้นมาประมาณ 350,000 กระบอก โดยวงเล็บนะครับ ตัวเลขนี้นับเฉพาะในสหรัฐเท่านั้น แต่ปืนกระบอกนี้นั้นยังเข้าประจำการอยู่ในหลาย ๆ หน่วยงานทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานทางทหารนะครับ แต่เป็นหน่วยงานรักษาความสงบ เช่นตำรวจอีกด้วย เนื่องด้วยมันสามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด เช่น กระสุนแก๊สนะครับ กระสุนระเบิดนะครับ หรือกระสุนอื่น ๆ ที่สามารถใส่ในหัวกระสุนขนาด 40 มิลลิเมตรได้นะครับ ทำให้มันยังถูกใช้งานในอีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกและหลาย ๆ สถานการณ์ โดยเฉพาะการควบคุมฝูงชนนะครับ เพราะมันสามารถใส่กระสุนที่ทำให้ไม่ถึงตายลงไปใช้งานได้ด้วยนะฮะ ปืนกระบอกนี้นั้นถูกพิสูจน์ประสิทธิภาพมาแล้วในหลาย ๆ สมรภูมิทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสงครามเวียดนาม สงครามในฟอล์กแลนด์นะครับ สงครามอัฟกานิสถาน สงครามอิรัก หรือแม้แต่สงครามในตะวันออกกลางก็ยังมีการใช้งานอยู่นะครับ เป็นอาวุธอีกชนิดหนึ่งที่มีประวัติการใช้งานยาวนานและยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเอง ชิ้นถัดมา ชื่อในเกม MK13 Flashbang ผู้ใช้คือ Chris Redfield ของจริงคือ MK13 Flashbang โดยอาวุธชิ้นนี้นะครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่า Flashbang หรือที่เรารู้จักกันในนามระเบิด Flash หรือระเบิดแสงนั่นเอง อาวุธชิ้นนี้นั้นเป็นอาวุธที่มีต้นกำเนิดในสหรัฐอเมริกานะครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่า Stun Grenade มันถูกใช้งานโดยหน่วยงานทางทหารของสหรัฐ รวมถึงหน่วยสวัสดในหลาย ๆ ทีม ไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐหรือต่างประเทศนะครับ โดยอาวุธชนิดนี้นั้นจัดเป็น non-lethal weapon หรืออาวุธที่ไม่ทำให้ถึงตายนะครับ การทำงานของมันง่ายมากนะครับ เมื่อปาออกไปนะครับ หลังจากที่ชนวนระเบิดได้ทำงานนะครับ มันจะทำการปล่อยแสงที่มีความสว่างจ้ามาก โดยหวังผลให้ตานั้นไม่สามารถมองเห็นได้ในชั่วขณะ ไม่เพียงแค่นั้นมันยังปล่อยเสียงที่ดังมากเพื่อรบกวนการได้ยินของเป้าหมายอีกด้วยทำให้เป้าหมายสูญเสียการมองเห็นและได้ยิน ซึ่งนั่นหมายถึงการหมดความสามารถในการต่อสู้ไปชั่วขณะนะครับทำให้ศัตรูต้องยอมจำนนนะครับ โดยไม่มีการเสียเลือดเนื้อนะครับ โดยปัจจุบันอาวุธชนิดนี้นั้นก็ยังใช้งานอยู่ในหน่วยรักษาความสงบรวมถึงกองทัพหลาย ๆ หน่วยงานด้วยนะครับผม ชิ้นถัดมา ชื่อในเกม M67 ผู้ใช้คือ Chris Redfield ของจริงคือ M67 Hand Grenade โดยระเบิดชนิดนี้นะครับ มีอีกชื่อหนึ่งที่เรามักจะรู้จักกันนั่นก็คือระเบิดลูกเกลี้ยงนั่นเอง ระเบิดชนิด M67 นั้นเป็นระเบิดมือที่ถูกใช้ในกองทัพสหรัฐอเมริกา เข้าประจำการตั้งแต่ปี 1968 และยังใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน โดยระเบิดชนิดนี้นะครับ เป็นรุ่นพัฒนามาจากระเบิดมือ M33 ซึ่งถูกปรับปรุงและใช้งานแทน M26 ที่ถูกใช้งานในช่วงสงครามเวียดนามและเกาหลี ซึ่งมันก็ถูกพัฒนามาจากระเบิด MK2 Pineapple ซึ่งถูกใช้ในช่วงสงครามโลกอีกทีหนึ่งนะครับผม โดยระเบิดชนิดนี้นั้นนะครับ มีความจุประมาณ 14 ออนซ์หรือประมาณ 400 กรัมเท่านั้นเอง มีน้ำหนักน้อยนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กมาก แต่มีพลังทำลายล้างสูงนะครับ โดยการทำงานก็ง่ายๆครับ เมื่อระเบิดเริ่มการทำงานนะครับ แรงระเบิดที่อยู่ข้างในจะฉีกกระชากออกมาจากข้างในและส่งสะเก็ดที่เป็นโลหะ ซึ่งหุ้มอยู่ภายนอกออกไปรอบทิศทางทำให้มีผลในการสร้างบาดแผลฉกรรจ์กับเป้าหมายนะครับ ซึ่งบาดแผลนี้สามารถทำให้ถึงตายหรือบาดเจ็บสาหัสได้เลยทีเดียว จัดเป็นระเบิดที่ใช้ในการสังหารหรือ Lethal Weapon นะครับผม และชิ้นสุดท้ายนะครับ ชื่อในเกม Mine นะครับ ผู้ใช้คือ Ethan Winters ของจริงคือ TM46 Anti-Tank Mine อาวุธชนิดนี้นั้นนะครับ จัดเป็นอาวุธประเภทกับระเบิดนะครับ ซึ่งถูกผลิตในสหภาพโซเวียตนะครับ โดยของจริงนั้นนะครับ จัดเป็นอาวุธที่ใช้ในการต่อต้านรถถังนะครับ ไม่ได้เอามาใช้ต่อต้าน BOW หรือต่อต้านบุคคลแบบในเกมเกมนี้นะครับ อาวุธชนิดนี้นั้นนะครับ จะมีฟิวส์และทำงานนะครับ เมื่อมีอะไรบางอย่างไปเหยียบฟิวส์หลังเปิดการทำงานนะครับ ซึ่งแรงระเบิดของ TM46 ชนิดนี้นะครับ รุนแรงพอที่จะสร้างความเสียหายใส่รถถังและทำให้มันหยุดวิ่งได้เลยทีเดียวนะครับผม คือถ้าเอามาใช้ในของจริงเนี่ยครับ ถ้าเป็นคนหรือ BOW มาเหยียบเนี่ยจะกระจุยเป็นชิ้นๆนะครับ <laughs> ไม่เหมือนในเกมนะครับผม โอเคครับ และนั่นก็เป็นอาวุธทั้งหมดใน Resident Evil Village เมื่อเทียบกับของจริงนะครับผม ก็สำหรับผู้ที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ